วันนี้เรามาทำยำรวมมิตรทานกันนะคะทุกคน แซ่บมากเลยมาดูส่วนผสมกันนะคะ ปิ้ง ตามนี้เลยนะคะ ส่วนผสม แล้วก็เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาลวกกุ้งกับหมึกกันก่อนเลยนะคะ กุ้งกับหมึกไม่ต้องลวกนานนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าลวกนานมันจะทำให้เขาเปื่อยยุ่ยได้ เพราะฉะนั้นพอกรุบกรอบพอค่ะ สักแป๊บหนึ่งน้ำเดือดแล้วก็ดูเหลืองสุก ตักขึ้นมาพักนะคะ ต่อไปก็ลวกฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกก็ลวกไม่นานนะ จริงๆเขาทำสุกมาแล้วค่ะ เราแค่เอาลงน้ำให้เขาอุ่นๆสักหน่อย เนี่ยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็มาลวกหมูสับกันมารวนๆเลยจ้า รวนจนหมูเป็นสีขาวแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ มาเริ่มทำน้ำยำกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บห้าช้อนโต๊ะ น้ำปลาห้าช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองห้าช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย พอละลายแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ชอบเปรี้ยวมากน้อยเพิ่มเติมได้นะคะ เติมพริกลงไปค่ะ พริกที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้ว ตำพอหยาบๆก็พอค่ะ เผ็ดมากน้อยนี้เราก็ปรับกันได้เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ได้น้ำยำแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเริ่มปรุงกันนะคะ ใส่หมูยอ ฮอทดอก หมึก แล้วก็กุ้งลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ผักขึ้นช่าย แครอทนะคะที่เราสับไว้แล้ว สุดท้ายก็ต้นหอม แล้วเราก็ราดน้ำยำได้เลยค่ะ เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วลองชิมดูสักหน่อย ปรับรสชาติได้นะคะ สูตรนี้จริงๆก็พอดีแล้วนะคะ แซ่บอิหลีเด้อจ้า